เทคโนโลยี เอ ไอ ของเราเนี่ยมันสามารถ generate ใบหน้าคนได้ เป็นตัวเราเสียงเรา หรือเป็นตัวคนอื่นเสียงคนอื่น เอาหน้าคนอื่นมาใส่แทนทำให้เราเป็นคนคนนั้นได้ วันนี้เรามีเครื่องมือที่จะตรวจจับว่าเป็น Deepfake หรือไม่ นั่นคือเครื่องมือที่ชื่อว่า สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ AI TODAY How To วันนี้นะครับ ผมต้องบอกก่อนเลยว่า ไม่เกี่ยวกับการอิงกระแสเท่าไหร่แต่ต้องอิงนิดหนึ่ง ช่วงนี้เรื่องไอคอน The Icon Group เนี่ยเป็นเรื่องที่ Talk of the Town ในสังคมออนไลน์ แล้วก็สังคมไทยอย่างมากในเรื่องของการขายตรงทำไมวันนี้เราถึงพูดถึงเรื่องขายตรงหน่อย เพราะว่าการสร้างความน่าเชื่อถือหรือ พรีเซนเตอร์เนี่ยมันเป็นเรื่องของหน้าตาและบุคลิกถูกไหมฮะเทคโนโลยี เอ ไอ ของเราเนี่ยมันสามารถ generate ใบหน้าคนได้ เป็นตัวเราเสียงเรา หรือเป็นตัวคนอื่นเสียงคนอื่นเอาหน้าคนอื่นมาใส่แทนทำให้เราเป็นคนคนนั้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการถูกหลอกถูกลวงเนี่ยต้องระวังนะฮะเราจะระวังยังไง เพราะฉะนั้น how to วันนี้ การที่เราจะรู้ได้ว่าซอสเหล่านั้น หรือบุคคลเหล่านั้น ภาพเหล่านั้นคลิปเหล่านั้นเนี่ยเป็นตัวตนจริงหรือเปล่า หรือเป็น เอ ไอ เป็นตัวสร้าง วันนี้เรามีเครื่องมือที่จะตรวจจับว่าเป็น Deepfake หรือไม่ นั่นคือเครื่องมือที่ชื่อว่า DeepFake-o-Meter แล้วมันทำยังไง เครื่องมือนี้เป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ Deepfake เนี่ยมันจะเป็นปัญหาตามมาระหว่างความก้าวหน้าของ เอ ไอ ที่มีการมีความชันฉลาด และมีการพัฒนาต่อเนื่องมากขึ้นนะ มันสามารถ generate บุคคลเป็นใครก็ได้ มีหน้าตาแบบไหนก็ได้ ปลอมแปลงเสียงยังไงก็ได้ เพราะฉะนั้นไอ้เครื่องมือที่จะที่จะตรวจจับ Deepfake เนี่ยถึงจำเป็นต้องเกิดขึ้น เพราะว่าแน่นอนครับกฎบัตรกฎหมายมันยังไม่ได้ครอบคลุมในการหรือเครื่องตรวจจับไม่ได้มีมากมายแต่ DeepFake-o-Meter เนี่ยผมก็เพิ่งเคยได้ยินนะ เพราะฉะนั้นทีมงานก็ไปสืบหาข้อมูลมาข้อมูลมาเบื้องต้น ก็ไปทำความรู้จักว่าเป็นเว็บไซต์เครื่องมือหนึ่งที่มีอัลกอริทึม เอ ไอ โดยการที่อัปโหลดไฟล์ภาพหรือไฟล์เสียงเข้าไปในตัวระบบของเขาเนี่ยซึ่งวิธีการก็ไม่ได้ยาก ซึ่งในเว็บไซต์เนี่ยมันก็จะบอกว่าโอกาสกับความเป็นไปได้ว่าภาพนั้นคลิปนั้นถูกสร้างด้วย เอ ไอ หรือไม่ตามไปชมครับ แน่นอนครับ Deepfake ที่บอกว่าเป็นปัญหาใหญ่นั้นในยุคนี้เนี่ยเป็นยุคของ Digital Footprint เพราะฉะนั้นยุทธการ digital warfare มีอิทธิพลต่อการโน้มน้าวทางความเชื่อบนโลกดิจิทัลอย่างมาก จะเห็นโดยทั่วไปที่เราเคยเห็นข่าวต่างประเทศนะครับว่ามีผู้นำระดับโลกอย่างประธานาธิบดีโจไบเดนที่การกล่าวนโยบายต่างๆ ซึ่งเป็น Deepfake เขาไม่ได้พูดเอง แต่เป็น เอ ไอ Generation มาพูด เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องความอันตรายเหล่านั้นเนี่ยความที่เราไม่รู้ว่าเป็น เอ ไอ หรือเป็นคนจริงๆนั้นเนี่ยเราถึงต้องทำมาตรวจสอบกัน คุณผู้ชมครับ เปิดเว็บเบราว์เซอร์จะใช้ Siri หรือจะใช้ Safari หรือ Google ก็แล้วแต่เปิดมันขึ้นมา แล้วพิมพ์เข้าไปว่า DeepFake-o-Meter แล้วมันจะเด้งเข้าไปสู่เว็บไซต์นั้นนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไป วิธีการทำไม่ได้ยากเลยครับ เข้าไปปั๊บ ถ้าใครเคยอัปโหลดไฟล์เหมือน Dropbox หรือ Google ได้อยู่แล้วยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ก็คล้ายๆกันแล้วครับ มันก็จะมีเมนูคลิกเพื่อ drop ไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกซอสไม่ว่าจะเป็นภาพหรือคลิปที่เราต้องการที่จะไปตรวจสอบความเป็น เอ ไอ สร้างนั้นเนี่ยเราก็เลือกมาสักหนึ่งภาพ ยกตัวอย่างผมยกภาพตัวผมเองแล้วกันนะครับว่า มีการเป็น เอ ไอ หรือเปล่า Open หลังจากที่เราเลือกไฟล์เข้าไปแล้วนะครับ ระบบมันก็จะทำการ แสดงสถานะถึงการอัปโหลดว่า ไฟล์เนี่ยอัปโหลดไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วก่อนที่จะประมวลผลนะครับ จะสังเกตดูได้ว่าทางด้านขวาทางด้านขวามือจะมีเมนูหลากหลายเมนูเลยนะครับ ก็อนุมานได้ว่ามันเป็นเรื่องของการพัฒนา generation ของอัลกอริทึมในการตรวจสอบ เอ ไอ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกตัวบนสุด เอ ไอ ดี อี สองศูนย์สองสี่ นะครับ ซึ่งตัวเนี้ย น่าจะเป็นอัลกอริทึมที่ชาญฉลาดที่สุดในการตรวจสอบ Deepfake เมื่อ มันโหลดภาพอัปโหลดเสร็จแล้วเนี่ย เราเลือก เอ ไอ ปั๊บ เราก็กด Submit เพียงเท่านี้ครับ รอ มีหน้าที่รอ โอ้โห คุณผู้ชมครับ ใครจะไปคิดว่าภาพผมเนี่ย ที่ถ่ายมาจากกล้อง แล้ว ผลการตรวจสอบของ DeepFake-o-Meter บอกว่าภาพของผมเนี่ย มีความเสี่ยงสูงนะครับ ที่จะเป็น เอ ไอ ถึง เจ็ดสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ คงไม่แปลกใจหรอกครับทำไมเขาถึงระบบอัลกอริทึมของ DeepFake-o-Meter บอกว่ามีความเป็น เอ ไอ เพราะว่าภาพเนี้ยไม่ใช่ภาพ original นะครับ มันผ่านการตกแต่ง หลาย หลายเครื่องมือด้วยกัน กว่าจะมาเป็นภาพผมที่มียิ้มแย้มหล่อๆแบบนี้นะครับ ส่วนเว็บไซต์นี้ถ้าเราดูการทำงานของมันมันไม่ได้ใช้งานยาก จะบอกว่าใช้งานง่ายเลยทีเดียวแหละครับ เพราะว่าไม่ได้ซับซ้อนอะไร แล้วก็เขาก็บอกแหล่งข้อมูลของภาพได้ละเอียดชัดเจน แล้วก็มีสถานะบ่งบอกชัดเจนนะครับ ที่สำคัญก็คือ เราตรวจสอบได้ฟรีครับ เป็น tool ที่ฟรี คนที่สงสัยในเรื่องของคลิปว่าแหล่งที่มาที่ไปเป็นยังไงเป็น เอ ไอ หรือเปล่า เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่น่าสนใจนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ ถึงแม้เราจะมีเครื่องมือดีๆ อย่าง DeepFake-o-Meter เครื่องมือดีๆ ที่ช่วยในการตรวจสอบ เอ ไอ Generation Deepfake หรือไม่ มันก็ยังไม่เพียงพอหรอกครับ มันยังคงต้องใช้มนุษย์อยู่ ใช้วิจารณญาณของมนุษย์ช่วยตรวจสอบอีกขั้นหนึ่งเป็นด่านสุดท้ายว่า อันนั้นใช่หรือไม่ใช่เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดของการตรวจสอบควบคู่กันไปนะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากลอง ลองทำตามผมกันนะครับ เมื่อกี้ผมทำให้ดูแล้ว ลองไปทำตามกันดู ที่ DeepFake-o-Meter เว็บไซต์เข้าง่ายๆนะครับ และนี่คือ AI TODAY How To สัปดาห์นี้ครับ